อืม เอฟ ซี ขอมานะครับผมว่าขอวิตามินหนึ่งตัวนะครับผมที่ทำให้นกกรงหัวจุกมันสู้ไวๆหน่อยนะครับผม ได้นะครับผมสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะวันนี้ผมก็จัดสรรหามาให้หนึ่งตัวนะเป็นวิตามิน โดยตรงเลยนะครับผมของนกกรงหัวจุกที่ทำให้นก นกใหม่นก นกดบเออนกไม่สู้นะมาสู้มาคึกมาคักนะครับผมจัดให้ตามคำขอนะครับผม อย่างแรกเลยก็ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับผมที่ถามมาว่าขอวิตามินอีกหนึ่งตัวนะมันยังมีวิตามินอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่เป็นทีเด็ดนะแล้วก็เขาทำมาเพื่อสำหรับนกกรงหัวจุกเลยนะ เออก็สกัดมาจากส้มกล้วยอ่าพวก หัวอาหารของอ่าผลไม้นะครับผมสกัดมาเป็นวิตามินเข้มข้นนะครับผมผมเลยเอามาเปิดเผยในคลิปคลิปนี้นะครับผมใครอยากได้ก็ไปลองจัดกันดูนะว่าจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวผมจะ เอารูปให้ดูนะครับผมเป็นวิตามินอีกหนึ่งตัวนะ ที่ว่าผมได้ถามหลายๆคนมาแล้วนะเขาให้ตัวนี้มาด้วยนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไปทดลอง ขายนะครับผมอ่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งวิตามินนะครับผมที่น้องขอมาว่า พี่ขออีกสักตัวนะครับผมวิตามินที่ทำให้มันนก มันสู้ไวมันคึกไวนะครับผมมันร้องไวมันกล้าร้องนะเพราะก็บอกว่ายังไงอะธรรมชาติของนกกรงหัวจุกนะครับผมเมื่อเราได้มาใหม่เมื่อเราซื้อนกมาใหม่นะครับผมนกมันจะสู้ช้ามันจะ มันปกติอยู่แล้วนะครับผมเออ นกกรงหัวจุกนะมันเป็นสัตว์ที่ว่ายังไงอะเมื่อขนมันไม่สมบูรณ์สภาพร่างกายอายุมันไม่ดีนะครับผมมันก็จะ ไม่ได้สู้ตามวัยตามอันที่ควรนะครับผมแต่เราก็มีของที่สามารถมาเร่งให้กระตุ้นให้นกร้องขึ้นร้องเร็วร้องไวได้นะครับผม วิตามินทุกตัวนะครับผมที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมจะต้องสกัดจากสารธรรมชาตินะครับผมไม่มีสารตกค้างอะไรใดๆทั้งสิ้นนะจะต้องสกัดจากผลไม้สมุนไพรอะไร อย่างเดียวนะครับผมอ่าจะเป็นของที่ว่าเราสกัดมาจากของที่ดีไง ส้มผลไม้กล้วยอะไรทุกอย่างนะครับผมสกัดมามันให้มันเข้มข้นเลยนะ ผมมันเข้มข้นทีนี้นกเราก็จะสู้ไวนะครับผมมาดูกันนะว่าเจ้าตัวนี้ผมเอา เจ้าตัวไหนมาฝากมาดูนะครับผม เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าฟุตตี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู ลักษณะนะครับผมอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับผม เห็นไหม อ่า เจ้าตัวฟุตซี่ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็น อ่าวิตามินสูงของนกกรงหัวจุกเลยนะครับผม เพื่อนๆคิดดูนะครับผมเขาสกัดมาจาก ผลไม้เยอะๆเออมาเหลือในจำนวนนิดเดียวนะครับผมเปรียบเสมือนเห็นไหม ถ้าเราไปกินอ่าฟ้าทลายโจร แบบแคปซูลที่เขาบดมานะเพื่อนๆจะต้องกินใบฟ้าทลายโจรเป็นเกือบเป็นร้อยใบนะครับผม อ่าแต่นี่เขาสกัดมาให้อยู่ในแคปซูล นิดนึงนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวยาที่เยอะกว่าปกติที่เรากินนะครับผม อืมอันนี้ก็เช่นกันนะเขาสกัดมาจากส้มมาจากกล้วย เออ น้ำผึ้งอะไรพวกนี้นะครับผมสกัดมาให้นกของเพื่อนๆกินง่ายนะครับผมเน้นนะกินง่ายแล้วก็สู้นกไวแข็งแรงนะครับผม อืม นกกรงหัวจุกนะถ้าเราไม่ได้ใช้พวก วิตามินพวกแคลเซียมเสริมนะครับผมนกมันสู้ช้านะแล้วมันไม่ได้ป้องกันโรคด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราได้อ่านกไอ้กินแคลเซียมพวกวิตามินพวกนี้นะครับผมนกเราก็อายุจะยืนนะครับผมมันจะมีส่วนผสมของสมุนไพรบ้าง ผลไม้ที่ว่ามันได้รับเต็มๆนะครับผมเพราะว่า อาหารนกที่เราให้กินกันนะครับผมมัน ยังไงอ่ะ มันเป็นผลไม้ที่ไม่ได้เต็มนะครับผมมันก็มีแป้งเยอะนะเพื่อนๆลองคิดดูว่าเพื่อนๆเป็นเจ้าของบริษัทนี่เพื่อนๆจะ ผสมผลไม้ลงไปเยอะไหมนะ ถ้าเราผสมผลไม้เยอะเราก็กำไรน้อยนะครับผม อืมเพราะฉะนั้นนะ เราเน้นของสดให้นกด้วยนะครับผมก็คือผลไม้จริงๆนะเพราะว่าพวกนั้นนกมันจะได้รับผลไม้ที่เต็มที่นะครับผม อ่าถ้าถามว่ากินคู่กับตัวไหนนะเราหาพวกวิตามินน้ำแดงให้นกกินด้วยนะครับผมบวกแคลเซียมบวกวิตามินแบบน้ำแบบ ผงเออทีนี้นกมันได้กินหลายอย่างนะครับผมไม่ใช่ว่ากินอาหารแต่แบบอย่างเดียวนะคนเรายังเบื่อนะครับผมเปลี่ยนให้สลับให้กินของสดนู่นนี่นั่นนะครับผม อ่าแต่ของสำคัญของนกคือที่เปลี่ยนไม่ได้นะกล้วยนะกล้วยนี่คือเราจะต้องให้ตลอดนะครับผม อ่ากล้วยนี่มันเป็นอายุวัฒนะสำหรับนกเลยนะครับผมก็กินไปนกมีอายุ ยืนยาวนั่นเองนะ ถ้าถามว่ากินคู่ตัวไหนที่ผมบอกน้ำแดงตัวนี้ก็ดีนะครับผม อ่าที่มีรูปนกกรงหัวจุกอยู่ตรงนี้นะครับผม เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะครับผมแต่ผมใช้อยู่ไงเลยเอามาฝากนะครับผมเรากินคู่ตัวนี้ใช่ไหม นกจะคึกจะคักนะครับผมมันทำให้นกสู้ไวนะลองดูนะใครที่มีจำพวกนกที่ว่าสู้ช้าก็ เอาสูตรเอาวิธีการพวกนี้ไป ทดลองใช้กันได้นะครับผม อืม บางครั้งนะ ในระยะ สองสาม วันแรกที่เราให้กินวิตามินเราให้กินอ่าน้ำแดงพวกนี้นะ เราไม่จำเป็นต้องให้ไปไปไล่แดดไปตากแดดเลยนะ สองสามวันนะเราให้กินพวกนี้ไปนะครับผมเพราะว่านกเริ่มสู้นะเราจึงเริ่มไล่แดดนะครับผม แดดไม่ต้องโดนเลยนะครับผมถ้ากินระยะเล็กๆนะครับผมกินวิตามินกินอะไรพวกนี้นะ เออวันนี้ผมเลยเอามาฝากนะครับผม อืมก็ได้ตอบคำถามไปในตัวแก้ไขปัญหา เอฟ ซี ไปในตัวด้วยนะครับผมเรื่องไหนถ้าผมมีความรู้ผมก็จะมาทำคลิปให้แบบนี้นะครับผม อ่าอันไหนไม่รู้ก็จะขอรวบรวมข้อมูลก่อนนะครับผมรวบรวม ข้อมูลจากคนที่เขาเซียนเซียนคนที่เขาเป็นๆนะครับผม เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับผมก็ หาวิชาขอข้อมูลจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมเอามากระจายให้ เอฟ ซี ในช่องได้ได้รู้กันนะครับผม เออวันนี้ก็เดินทางเข้ามาสู่ สี่พันห้าร้อย ซับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยกดกันเข้ามานะครับผม วันนี้ผมก็ ออกมาบอกเออ พวกวิตามินพวกแคลเซียมนะเดี๋ยววันหลังถ้าผมมาเปิดเผยตัวไหนอีกผมจะออกมาบอกในคลิปคลิปนี้นะครับผมว่าผมมี วิตามินแคลเซียมตัวไหนที่ดีนะครับผม อ่า ก็ขอบคุณด้วยนะครับผมเราเซียนเซียนเพื่อนๆทั้งหลายที่ส่งข้อมูลมาให้นะครับผมให้ผมได้ทำคลิปด้วยนะเพราะว่า อ่าหลายคนก็ทดลองดีเขาบอกว่าดีให้ผมเอาเอามาเผยแพร่ได้ให้บอกเพื่อนๆว่าเออเอาไปใช้ได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมด้านล่างนะรูปกระดิ่งกดติดตามไปเลยนะครับผมกดซับเพื่อรับชมคลิปเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ